ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รุ่นหนึ่งครับที่ถือเป็นฝาแฝดกับตัว GPX Drone 150 รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์ยอดนิยมในบ้านเรานั่นก็คือตัวรถ SYM Jet X รุ่นปี 2022 ที่ในการปรับโฉมครั้งใหม่คราวนี้ของมันไม่ได้มีแค่เพียงการปรับสีหรือว่าเปลี่ยนสเปคเครื่องยนต์เหมือนกับตัวโดรน 150 รุ่นล่าสุดเท่านั้นแต่ยังมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยสำหรับผู้ขี่เข้ามาในแบบที่ตัวคู่แฝดของมันในบ้านเรายังไม่ได้รับการติดตั้งเอาไว้ด้วยดังรหัสต่อท้ายชื่อรุ่นที่บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นรหัส TCS ซึ่งหมายถึงระบบ Traction Control System นั่นเองโดยสำหรับข้อมูลในเบื้องต้นของเจ้า SYM Jet X TCS รุ่นปี 2022 ก็มีอยู่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันก็คือตัวรถ GPX Drone 150 รุ่นเดียวกันกับที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าในไต้หวันแล้วก็ในทวีปยุโรปเนี่ยมันจะถูกทำตลาดภายใต้แบรนด์ SYM ซึ่งเป็น partner กับ GPX ในการพัฒนาเจ้าสกูตเตอร์ไบค์รุ่นนี้ดังนั้นทั้งในเรื่องของชิ้นส่วนรูปลักษณ์ภายนอกชิ้นส่วนภายในไปจนถึงระบบกันสะเทือนหน้าหลังระบบเบรกหน้าหลังและเครื่องยนต์ที่ในตัวรถโฉมล่าสุดได้มีการปรับสเปคเป็นบล็อกสูบเดียวความจุ 150 ซีซีที่ใช้ฝาสูบแบบ 4 วาล์วจนทำให้ตัวเลขกำลังสูงสุดขยับไปอยู่ที่ 14.08 HP ที่ 8,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอีก 13.5 นิวตันเมตรที่ราว 6,000 ถึง 7,000 รอบต่อนาทีก็ยังคงเป็นบล็อกเดียวกันกับตัว GPX Drone 150 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปได้ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้แต่นอกจากการเพิ่มระบบ Traction Control System ในตัว SYM Jet X รุ่นใหม่ล่าสุดอันที่จริงตัวรถรุ่นนี้ก็มีระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างที่ไม่มีในตัวโดรน 150 อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือระบบ ABS นั่นจึงเท่ากับว่าเจ้า Jet X รุ่นนี้เนี่ยมีความเพียบพร้อมในเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยมากกว่าคู่แฝดของมันในบ้านเราถึง 2 ขั้นเลยเนื่องจากเจ้าโดรน 150 ในบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีระบบ Traction Control มาให้และระบบ ABS ก็ไม่มีมาให้นะครับแต่จะใช้เป็นระบบ Combine Brake แทนอย่างไรก็ดีสาเหตุที่ทาง GPX เลือกที่จะไม่ติดตั้งระบบความปลอดภัยทั้ง 2 อย่างมาให้ในตัวโดรน 150 ของพวกเขาก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นเหตุผลในเรื่องของต้นทุนและการบีบราคารถให้ต่ำกว่าคู่แข่งเอาไว้ก่อนนั่นเองแต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตทางผู้บริหารอาจจะตัดสินใจใส่ระบบ Traction Control แล้วก็ระบบ ABS มาให้ในตัวโดรนโฉมถัดๆไปก็ได้นะครับเนื่องจากตัวรถก็รองรับการติดตั้งเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยทั้ง 2 อย่างอยู่แล้วเพียงแต่ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่เราก็ยังไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะครับเนื่องจากราคาของเจ้า SYM Jet X TCS รุ่นปี 2022 เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศออกมาแต่อย่างใดว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากโฉมก่อนอีกเท่าไหร่หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากรอและพอใจกับสเปคของตัว GPX Drone 54 วาล์วรุ่นล่าสุดอยู่แล้วก็ลองไปดู Full Review ที่พวกเราทีมงาน MotoRival ได้เคยทำเอาไว้แล้วก็ได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน แต่ก่อนหน้านั้นยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับรวมถึงจะได้ไม่ต้องพลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปนั่นเองส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ